เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะทุกคนน้องอิงจะมาทำอะไรลูก ทำชาให้กินใช่ไหมคะ ชาเย็น
ชาค่ะ
อันนี้ก็คือชาสำเร็จรูปเป็นขวดอยู่แล้ว แต่แม่กินชาไข่มุกอ่ะ ไม่เอาไข่มุกมาใส่ให้หน่อยอ่ะ
ไม่
เอาชาก่อนก็ได้ โอเค นี่ค่ะ อันนี้คือแก้วของน้องอิงนะคะ พอดีแม่เห็นของน้องอิงแล้ว อยากกินน่ะ โอเค เริ่มต้นก็ เทชาใส่แก้ว ง่ายมากเลยนะ ไม่ต้องออกจากบ้าน ขอเยอะๆ ขออีกหน่อย โอเค แล้วก็บีบวิปปิ้งครีมแค่นี้เลยเหรอ
อือฮึ
โอ้โห เราจะอ้วนไปไหน ว้าว อ้วนเข้าไป อ้วนให้มันได้กว่านี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ช่วงโควิดออกไปไหนไม่ได้แล้วก็ นี่ค่ะ กินแล้วก็อืดอยู่บ้านนะคะทุกคน ชานมให้คำไป
บาย
นี่ค่ะ ขอแก้วมาตั้งแป๊บหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยค่ะ ชานมง่ายๆ ทุกอย่าง พิเศษได้แค่เรา มีความสุขกับสิ่งที่เรามีนะทุกคนตั้งก่อนค่ะ อยากถ่ายรูป พอใจกับสิ่งที่มี มีความสุขกับสิ่งที่มีนะคะทุกคน ไปไหนไม่ได้ก็ กินอยู่บ้านนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ช่วงนี้คลิปก็จะเยอะหน่อยเพราะว่าเราอยู่บ้านเราไม่ได้ไปไหนเลย แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย